ต้นทางจากสถานี วงเวียนใหญ่ ปลายทางสถานี มหาชัย ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
เราจะรอดูรถไฟมานะ คะเห็นหัว
Attention please, the arriving train
รถไฟมาแล้ว
train number
เรามาตั๋วที่
one three from วงเวียนใหญ่
เรามาตั๋วที่สถานีวงเวียนใหญ่นะคะ
to Mahachai.
นู่นรถไฟมา
Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number
แล้ว ปูน ปูนปูน ปูนเจอกระชาก ปูนปูนมาแล้ว
one. Thank you.
วันนี้ดีใจมากนะคะ ได้เดินทางแล้วนะมีตั๋วเดินทางแล้วนะคะ วันนี้นะ เจอกระชากปูนปูนมาแล้วนะคะ เราจะดูรถไฟกันนะ ขอทางหน่อยขอทางหน่อยรถไฟบอกนะ ขอทางหน่อยขอทางหน่อยมาแล้วนะคะรถไฟ เราไม่ได้มาขึ้นรถไฟนะคะแต่ว่าเรามาตั๋วเนาะเราถือโอกาสถ่ายคลิปเลยนะคะ ถือโอกาสถ่ายคลิปเนาะรถไฟมาพอดีนะคะ เด็กๆบางคนยังไม่เคยขึ้นรถไฟก็อยากจะขึ้นรถไฟเนาะ นี้รถไฟไป อันนี้กลับมานะคะขากลับมาเนาะ จึกกระจากจึกกระจากปูนปูนจึกกระจากจึกกระจากปูนปูน จากมหาชัยนะคะมหาชัยลงวงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
คนเยอะนะคะบีเคยไปแล้วนะเคยนั่งไปเที่ยวมหาชัยนะคะ
รถไฟ ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า บริษัท บริการรถไฟแห่งประเทศไทย ให้บริการ
แล้วก็จะเดินตามกันไปนะ เราลงเสร็จแล้วก็จะเดินตามเข้าไปเนาะ มีกี่ตู้นะเนี่ยหนึ่ง สองสาม สามตู้นะคะมีสามตู้นะ ตู้รถไฟมีสามตู้นะ ไปค่ะเราเดินตามเข้าไป อันนี้นะคะจากวงเวียนใหญ่ไป มหาชัยนะคะ เดินตามเข้าไปนะ <laughs> เหมือนเหมือนกับท่านหนึ่งที่มาจากเที่ยวนะคะ เราก็เป็นเหมือนบุคคลท่านหนึ่งที่มาจากเที่ยวจากมหาชัยนะ คนขึ้นก็ขนของขึ้นรถนะคะคนเดิน คนกลับก็เดินกลับนะคะ พอดีมารถไฟเข้าพอดีเนาะตอนนี้กี่โมงนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะเก้าโมง เก้าโมงเจ็ดนาทีนะคะรถไฟมาเนาะ มาจากมหาชัยใครจะมาขึ้นมาขึ้นได้นะคะน่าจะออก อีกไม่กี่นาทีก็น่าจะออกเนาะ นี่นะคะมหาชัยวงเวียนใหญ่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือสถานีวงเวียนใหญ่ สายแม่กลองวงเวียนใหญ่มหาชัย บ้านแหลมแม่กลองนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะเดินออกไปนะคะ ได้ตั๋วแล้วเนาะเราต้องไปเดินไปขึ้นรถฝั่งโน้นนะคะ รถติดติดนะตอนมานะ กำลังทำงานอยู่เนาะเขาประกาศ กำลังทำงานอยู่เขาบอกว่ามีตั๋วแค่นั้นแหละเราลุกจากจักรนะคะวิ่งปลื้ดมาเลยนะ ออกจากปากซอยมาก็มาขึ้น มาขึ้นรถนะมารอรถอยู่แป๊บหนึ่งแหละ บอกว่าทำไมมาถึงไวจังไม่ถึงไวได้ยังไงเรากลัวตั๋วไม่ทันนะเราต้องมาไวนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะไปขึ้นรถ กลับบ้านนะคะ สั่น